เดี๋ยวเราตามเก็บปลาช่อนกันเขาบอกสะพานจัดสรรชะโดมันอาละวาด เดี๋ยวเราหาปลาช่อนก่อนนะ ตื่นหมดเลยมั้งเนี่ย เฮ้ย ขยับตามตรงนี้ ขยับตามน้ำหนึ่งที่ โตไม่โตไว้ปลาแถวนี้ฮะ มาเรื่อยๆ ป่าแหนอย่างนี้ของชอบครับมาเรื่อยๆ ตัวที่สอง <laughs> กัดอย่างนี้เต็มปากอายะ <laughs> อย่างมันอ่ะป่าแหนต้องลากช้าๆนะครับแต่ผมนี่สปีดเก้าเลย <laughs> ฝากได้ครับเต็มปากเต็มคำเลย หนึ่งแต้มของผมไซส์ประมาณสามขีดสี่ขีดนะวันนี้มาเก็บปลาช่อนก่อน มาเก็บปลาช่อนก่อนนะครับก็เย็นๆยังไม่แน่ใจเลยถ้าเกิดปลาช่อนกัดดีทั้งวันผมว่าเล่นปลาช่อนดีกว่านี่ก็ เจ็ดแปดตัวแล้ว <laughs> โอเคผมเจ้าคางดำครับเหยื่อตัวใหม่ของ แก้คันนะครับเนี่ยคางดำโอเค เธอ <laughs> สุดยอดแล้วปลาหน้าเนี่ยมันน่ากินนะปลามันไข่คือมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันจะกัดยากนิดนึงเราก็หาตีตามคลองเล็กๆเอานะครับบีบที่พื้นที่บีบบังคับนะครับก็โอเคเลยฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งแต้ม มาด้วยขันยักษ์ทองนี่งัดกระเด้งกระดอน <laughs> สุดยอดมากครับผมเอาลอกอีกแล้ว ช่างมันสุดยอดครับผม